สวัสดีค่ะ มีรถ 5 ประตูสภาพสวยๆประวัติดีฟรีดาวน์มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Mazda3 เครื่องยนต์ 2,000 เกียร์ออโต้ปี 2018 ค่ะคันนี้รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีเลยนะคะ ด้านในนะคะแนวสปอร์ตเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ central lock นะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction ปุ่มสตาร์ทกล้องส่องถอยแอร์ระบบดิจิตอลค่ะ เครื่องเสียงมาสด้าเป็นเครื่องเสียงที่เสียงไพเราะที่สุดในบรรดารถทุกยี่ห้อเลยนะคะ เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูที่น่าใช้มากๆเลยสำหรับรถคันนี้ค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 11,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 22,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็กท็อปนะคะ 5 ประตูนะคะ รุ่น Skyactiv Technology นะคะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ ข้างหลังกว้างมาก ๆ เลยนะคะ สภาพดีค่ะ รถสีแดงแรงฤทธิ์เลยนะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลัง สปอยเลอร์หลังนะคะ เติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์กับแอมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยสำหรับรถคันนี้ค่ะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีเต็มเลยนะคะ Mazda3 เครื่องยนต์ 2,000 เกียร์ออโต้ ปี 2018 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ